สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Pen นะคะ จะวางไพ่แต่ว่าไพ่มันเต็มเนาะ โอเค เลือกปากกานะคะ กองที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุด ดึงดูดใจมากที่สุด และเราจะมาดูกันว่านะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะ คิดถึงอยู่ในเวลานี้ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่า คนปัจจุบัน หรืออย่างไรก็ตามแต่เนาะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับเราในตอนนี้บ้างนะคะ มีปากกาสีเหลือง สีดำ สีขาวนะคะ เลือกปากกาที่ดึงดูดใจเรา เดี๋ยวเราจะไปฟังข้อความกันนะคะ 5 ข้อความนะคะ ต่อ1ปากกาเนาะ เลือกได้แล้วหรือยัง โอเค มาที่ปากกาสีเหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะดู วันนี้ใช้ไพ่นะคะ Soul Connection Message Card นะคะ ไพ่ที่หมอน้ำจัดทำโอเค ใบแรกเขาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าเธอไม่รอฉันแล้ว แล้วก็ใบที่สองนะคะ เขาบอกว่าฉันเนี่ยต้องถอยออกไปก่อน เพราะว่ามีคนอื่นพยายามที่จะเข้ามาสร้างความวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเรา แล้วก็เขาบอกว่าฉันกำลังวางแผน ฉันจะบอกรักเธอยังไงดี ฉันฝันถึงเธอ มันเป็นฝันที่ดีมากๆ แต่ฉันก็ไม่อยากที่จะตื่นเลย สุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าฉันแอบไปดูดวงของเราสองคนมาด้วยนะ ว้าว เบอร์นั้นเลยโอเคนะคะ ปากกาสีเหลืองจบไป ต่อไปนะคะ ปากกาสีดำนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อยากมีข้อความอะไรที่ฝากถึงเรานะ เขาบอกว่าฉันอยากให้เธอเก็บหัวใจของฉันเอาไว้ เพราะเธอได้มันไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเคยสนใจเรื่องคู่แท้เรื่องความรักอะไรทั้งนั้น มันไร้สาระสำหรับฉัน แต่การปรากฏตัวของเธอทำให้ฉันเริ่มสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ ก็อาจจะข้อมูลเนาะ เดี๋ยวนี้มีข้อมูลให้ดูเยอะแยะเนาะ ฉันกลัวเธอปฏิเสธ ถ้าฉันบอกความรู้สึกของฉันออกไป คิดเองเออเองเนาะ ฉันรักเธอโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรอีกต่อไปแล้ว อ่ะ ฉันดูดวง เพราะรู้ว่าเธอคิดกับฉัน <laughs> ไปดูดวงกับใครก็ไม่รู้ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นปากกาสีขาวนะคะ ใครเลือกปากกาสีขาวเนาะฉันเห็นภาพเราสองคนในอนาคต หัวใจฉันมันบอกว่าไม่ควรปล่อยไป ฉันชอบเวลาที่เธอเรียกฉันว่าที่รัก อ่ะ ใครเลือกกองนี้แสดงว่าคุณเคยเรียกเขาว่าที่รักหรือเปล่า ฉันกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คู่กับเธอ และสุดท้ายนะ เธอรู้สึกถึงฉันไหม ฉันโทรจิตหาเธอทุกวันเลย ว้าว โอเคนะ ก็จบสำหรับคลิปสั้นๆวันนี้ ก็พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ